สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้นะคะเรนกำลังจะไปทำงานค่ะ วันนี้มีถ่าย B-roll นะคะ ก็เป็นวันเสาร์นะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ่ายอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ถ่ายหน้าบ้าน เสร็จแล้ว location แรก เสร็จแล้วโลที่สองค่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวแล้วก็ถ่าย outdoor ที่เป็นสวนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Bishan Park กับเจิ้นเจียงและเอลฟิน
The fishes.
ว้าว มีปลาด้วย เสร็จแล้วค่ะ งานวันนี้ วันเสาร์ครึ่งวัน นี่ก็กำลังจะขนของ กลับบ้านกันดีกว่า
Like, share, subscribe, travel on earth.